สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเควันนั้นซื้อเผือกมาแล้วทีนี้ไปแกงปลาแล้วเหลืออยู่อีกครึ่งหัวค่ะจะผัดข้าวหัวเผือกนะคะจากเอาสูตรมาจากช่องคุณล้วงควงตะหลิวค่ะช่องคุณแม่อาจารย์เสกสรรนะคะ ไปดูกันเลยนะคะข้าวผัดเผือกนะคะ ก็มีเผือกค่ะเผือกหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ทอดเห็ดหอมค่ะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ทอด เอ่อแล้วก็ไข่นะคะเคลียร์ใส่ไข่ค่ะ ไข่ก็เจียวไว้เรียบร้อยเลย เอ่อเจียวด้าน แครอทก็ลงเอาไปทอดเรียบร้อย ก็มีข้าวเย็นค่ะ ข้าวหอมข้าวเย็น แล้วก็กระเทียมหอมใหญ่หั่นเต๋า เอ่อน้ำตาลหน่อยหนึ่งตัดรส เอ่อพริกไทย แล้วก็ซอสผัดมิกแม็กกี้ค่ะ นี่ซอสผัดซอสผัดข้าว เคียวจะผัดใส่เนยนะคะมาผัดกันเลยค่ะ เนยลงกระทะเลยว้าย ใส่เนยลงไปนะคะเนยละลายแล้วก็ใส่ไอ้นี่ลงไปเลยกระเทียมกระเทียมโขลกหยาบ หอมผัดหอมให้ใส เผือกค่ะใส่ลงไปเลย แครอทค่ะ ใส่ลงไปเลย ไข่ค่ะใส่ไปเลย เห็ดหอมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเลยค่ะซอสแม็กกี้ปรุงลงไปในข้าวเลยนะคะ ใส่ลงไปในข้าวเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนกาแฟ มะเขือเทศค่ะลงไปเลย ตามด้วยข้าวกับเครื่องปรุงนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ หอมหอมเนย เสร็จแล้วนะคะโรยพริกไทยค่ะ โรยลงไปเลยจะได้หอม โรยลงไปในกระทะนั่นแหละ หนึ่งช้อนกาแฟ ผัดเลย เสร็จแล้วค่ะโรยต้นหอม เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดเผือกค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะมาค่ะมากินด้วยกันเลยค่ะนี่ทำเสร็จแล้วก็ต้องกินให้ดู อืม อร่อยค่ะ น้ำซุป อืม น้ำซุปอร่อยหอมเห็ดหอม มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ข้าวผัดเผือก สูตร คุณล้วงควงตะหลิว แม่อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นี่ค่ะ ไปลองไปทำกินดูนะคะ อร่อยจริง เผือกมันเหลืออยู่ครึ่งหัวไง ก็เลยเค้กก็เลยผัด มากินด้วยกันเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย